สวัสดีครับ ชาวเซียนสนุกเกอร์สรุปผลแข่งสนุกเกอร์รายการ International Championship ปี สองพันยี่สิบห้า รอบคัดเลือกรอบแรกหรือรอบ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด คน รายการนี้เป็นรายการเก็บคะแนนนะครับ ชิงเงินรางวัลรวม แปดแสนสองหมื่นห้าพัน ปอนด์ หรือประมาณ สามสิบหก ล้านบาทนะครับ ผลแข่งประจำวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีดังนี้ครับ เนล โรเบอร์สัน เอาชนะ อุมุตดิกมี หก ต่อหนึ่ง เฟรม ขอแสดงความยินดีกับเนล โรเบอร์สันด้วยนะครับ ที่แทง century break ครบ หนึ่งพัน century แล้วนะครับ และนี่คือ สี่ ทหารเสือนะครับ ที่แทง century break ครบ หนึ่งพัน century นะครับ สี่ คนนี้ครับ อันดับแรกคือรอนนี่ โอซิลแวนนะครับ อันดับ สอง คือจัดทำนะครับ อันดับ สาม จอห์น ฮิกกิน อันดับ สี่ คือเนล โรเบอร์สันครับ คนล่าสุดที่แทง century break ครบ หนึ่งพัน century นะครับ จอห์น ฮิกกินส์เอาชนะเลียม พูเลน หกต่อห้า เฟรม ยวนซื่อจิน เอาชนะจูเลียน เลเคลิฟ หกต่อสอง เฟรม เจียงจิน เอาชนะหลงเจ๋อห่วง หกต่อสี่ เฟรม ฉีซื่อ เอาชนะซาฮิมเนยา หกต่อสาม เฟรม หวังยู่เฉิน เอาชนะโรเบิร์ต มิลกินส์ หกต่อห้า เฟรม แจ็คโจนส์ เอาชนะมาเตอุส บารามนอฟสกี้ หกต่อหนึ่ง เฟรม แจ็ค ลิซาวสกี้ เอาชนะบูซูเรเวส หกต่อสอง เฟรม ลู่เฮาเทียน เอาชนะอึมอนยี หกต่อหนึ่ง เฟรม มาร์คเซลวี เอาชนะสตีเฟน ฮอเวิร์ด หกต่อศูนย์ เฟรม เบน เมอร์เทน เอาชนะแมทธิวเซล หกต่อสาม เฟรม เบน วูลัสสัน เอาชนะเชิงกาไว หกต่อสาม เฟรม ฟานเจิ้นยี่ เอาชนะฮาเตมยัสเซน หกต่อหนึ่ง เฟรม คาเลนวิลสัน เอาชนะกงเฉินจี้ หกต่อสอง เฟรม เคนโดฮาตี้ เอาชนะสแตนโมดี้ หกต่อห้า เฟรม มาร์ควิลเลียมส์ เอาชนะยูเลียนบอยโก หกต่อสอง เฟรม มาร์ตินโอโดเนล เอาชนะฉีอี้เฉิน หกต่อห้า เฟรม หลิวเว่นเวย เอาชนะลูก้าเบรเซล หกต่อสี่ เฟรม ซื่อเจียฮุย เอาชนะซันนี่อาคนิกหรือซันนี่สายล่อฟ้า หกต่อสาม เฟรม เดวิดลินลี่ เอาชนะชัชพงษ์นาสาหรือติมการ หกต่อสาม เฟรม แอนโทนีแม็กกิล เอาชนะมิงนัชรัตน์หรือมิงสระบุรี หกต่อศูนย์ เฟรม ตารางแข่งประจำวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้ 2568 รอบคัดเลือกรอบแรกหรือรอบ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด คนแข่งขันระบบ หก ใน สิบเอ็ด เฟรม จะเริ่มทำการแข่งขันตั้งแต่เวลา สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ น นะครับ หรือบ่ายสามโมงครึ่งนะครับ มาเริ่มกันที่คู่แรกผางจิ้นซือพบกับรอสไมเออร์ มาร์กันเลนพบกับมิเชลแมน ริกกี้วอร์เดนพบกับเขาหยาง หูอี้เจ๋อพบกับลานยู่ฮาว มาร์คเดวิสพบกับหวงเจียฮาว เจมี่โรเบอร์สันพบกับชางปิงยี่ เหลยเพ่ยฟานพบกับแฮริทาเฮีย ช่วงเวลาสองทุ่มครึ่งนะครับ นพพลแสงคำหรือหมูปากน้ำพบกับโจนัสลู แจ็คสันเพจพบกับเลียมไฮฟิล เอเลียสเลเซอร์พบกับอเล็กซานเดอร์อูเซนบาเคอร์ ฮุเซนวาฟีอีพบกับเฟอร์กัสควิน แซกซัวตี้พบกับฟารัตอาจาอิบ สจวตบิงแฮมพบกับเอียนเบิร์น โจโอคอนเนอร์พบกับแซมเครกี้ ช่วงเวลาตีหนึ่งครึ่งนะครับ ชอนเมอร์ฟี่พบกับเหยาเพิ่งเฉิน เดวิดกิลเบิร์ตพบกับเลียมเดวิส สกอตต์โดโนสันพบกับแอนโทนีโควาสกี้ สตีเฟนแม็กไกวร์พบกับคริสเคอร์บาซานี แมทธิวสตีเวนพบกับคอนเนอร์เบนซี่ อิชลีสิงห์ชาดาพบกับมิคานซูบาซิก แซนเดอร์สันแลมพบกับอาเมียงซาคอฟ อัปเดตผู้ทำเบรกสูงสุดนะครับ เซนจูรี่เบรก หนึ่งร้อยสามสิบสอง แต้ม เบนเมอร์เทน อย่าลืมเชียร์โปรไทยนะครับ นพพลแสงคำหรือหมูปากน้ำนะครับ ลงสนามช่วงเวลา สองทุ่มครึ่งนะครับ พบกับโจนัสลูนะครับ ก็ขอให้คว้าชัยชนะและผ่านเข้ารอบต่อไปให้ได้นะครับ หมูปากน้ำครับ รับชมสนุกเกอร์ให้สนุกขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปของเราจนจบแล้วพบกันใหม่นะครับ คลิปหน้า สวัสดีครับ